ครับก็สวัสดีลูกๆชั้นป .4 ทุกคนครับสวัสดีครับนักเรียนครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมกันอยู่นะครับเรื่องของจังหวะทำนอง และประโยคเพลงนะวันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องของประโยคเพลงนะครับ ตัวชี้วัดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ บอกประโยคเพลง อย่างง่ายๆเห็นไหมครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ต่อไปครับ สำหรับนักเรียนที่ ยังทำงานไม่เรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมตามงานด้วยนะครับเพราะว่าใกล้จะ ได้พักผ่อนกันแล้วล่ะนะครับอีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ ดูผังความรู้ที่เราเรียนมาก่อนนะครับ เราเรียนเรื่องจังหวะเพลงมาแล้วนะครับ เรื่องใหญ่คือจังหวะทำนองและประโยคเพลงคือเรื่องใหญ่นะจังหวะเพลงเรียนมาแล้วนะมีเรื่องของ อัตราจังหวะและก็จังหวะเพลงนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับอัตราจังหวะชิงที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับจังหวะเพลงนะ ทำนองเพลงก็มีหลากหลายที่เรา เรียนไปแล้วนะครับแบบเคลื่อนที่ขึ้น นะการเคลื่อนที่ขึ้น และลงของทำนองนะครับแล้วก็รูปแบบของทำนองในรูปแบบต่างๆนะครับ แบบซ้ำเสียงขาขึ้นแบบซ้ำเสียงขาลงอะไรประมาณนี้นักเรียนคงจำได้นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของประโยคเพลง และการแบ่งประโยคเพลงนะครับ รูปแบบจังหวะของทำนองนะครับ รูปแบบจังหวะของทำนองคืออะไรรูปแบบจังหวะก็คือ ความสั้นยาวของระดับเสียงนะครับมีจังหวะที่ยาวเช่น มีความยาวนะครับแต่ถ้าเป็นความยาวที่สั้นความสั้นของเสียงก็คือ ฮา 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 พอเหล่านี้เนี่ยเขานำมาผสมผสานกันก็จะเกิด ทำนองเพลงนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ประพันธ์ นะครับเขาจะกำหนดว่าความสั้นยาวของทำนอง นะครับ จะเป็นอย่างไรอยู่ที่คนนี้นะอยู่ที่ผู้ประพันธ์เพลงหรือผู้แต่งเพลงนะครับ และรูปแบบจังหวะของทำนองนั้นมีมากมายนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสร้างวลีก่อน นะครับเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ แล้วจึงนำวลีเหล่านั้นมาเชื่อมต่อกันให้เป็นทำนองที่สมบูรณ์นะครับ คือก่อนที่จะมาเป็นทำนองนะก็จะมีวลีมาก่อนนะครับเป็นวลีนั้น นะแบบสั้นแบบยาว แล้วก็นำมาต่อเนื่องกันเกิดความไพเราะนะครับ ดูนะครับ ต่อไปนี่โอ้เอายกตัวอย่างให้ดูรูปคอนเสิร์ตของฝรั่งเขานะโอ้นั่งดูเรียบร้อยมากเลยนะครับ คอนเสิร์ตคือลักษณะคอนเสิร์ตแบบเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะ ประโยคเพลง เขาเรื่องแล้วนะครับประโยคเพลงเราเคยรู้แต่เรื่องประโยคนะครับว่าประโยคก็มีประธานกริยากรรมนะแบบภาษาไทยใช่ไหมครับแต่ประโยคเพลงนี้เป็นอย่างไร มาดูกันนะครับประโยคเพลงคือเรียนดูให้ดีนะครับ ประโยคเพลงคือ แนวทำนองที่ดำเนินไปถึงจุดพัก ซึ่งประกอบด้วยวลีย่อย ของทำนองที่สามารถแบ่งวรรคตอนได้ มันเป็นยังไง ครูจะลองยกทำนองของ เพลงช้างนะครับ ครูจะใช้เสียงนาแล้วกันนะ นานานา นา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 ถ้าเป็นทำนองก็ช้างช้างช้างหยุดแล้วนะครับนี่หนึ่งประโยคแล้วนะครับต่อไป น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าประโยคที่สองเห็นไหมครับมันจะมีช่วงจังหวะหยุดของมัน นี่คือการแบ่งประโยคเพลงนะครับ มาดูเพลงที่น่าสนใจกัน เพลงนี้นานมากแล้วนะครับ บทเพลงซึ่งที่เราจะต้องศึกษากันนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ผู้ประพันธ์เพลงนั้นเขาได้ใช้วลีอย่างไรใช้ความสั้นยาวของเสียงอย่างไรนะครับบทเพลงเรามาทราบเรื่องก่อนบทเพลงมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับก่อนจะมาเป็นบทเพลงตัวแรกเลยครับ พยางค์ เกิดจากพยางค์หลายๆพยางค์รวมเป็นวรรค หรือหากก็ถามว่าวรรคของเพลงเป็นยังไงวรรคของเพลงก็คือพยางค์หลายๆพยางค์มารวมกันกลับไปกลับมาได้นะครับนี่ครับทีนี้จากพยางค์หลายๆพยางค์มาเป็นวรรคต่อไปวรรคหลายๆวรรค ก็รวมเป็นประโยคเพลง เพราะนั้นประโยคเพลงก็เกิดขึ้นจากวรรคหลายๆวรรคมารวมกันเห็นไหมกลับไปกลับมาได้ จากวรรคมาเป็นประโยคต่อไปประโยค หลายๆประโยคนะครับ มารวมกันเป็นท่อน ท่อนเพลงนะครับเป็นท่อน นะหรือ เราว่าหนึ่งท่อนเพลงก็เกิดจากหลายๆประโยคเพลงมารวมกันกลับไปกลับมาและหลายๆท่อนเห็นไหมนักเรียนครับรวมเป็นบทเพลง เห็นไหมครับกว่าจะเกิดมาเป็นบทเพลงได้นะครับ พยางค์เป็นวรรคพยางค์หลายพยางค์เป็นวรรควรรคหลายวรรคเป็นประโยคเพลงหลายๆประโยคเพลงรวมเป็นท่อนท่อนเพลงนั่นเองนะครับและหลายๆท่อนรวมเป็นบทเพลงนะ บทเพลงที่ครูจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนักนะครับ เป็นชื่อวิหคเหินลม
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน ทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยและลิ้วล่องลม แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ ยั่วเย้ากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงซ่อน แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน ทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยและลิ้วล่องลม แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงราลอยลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วถิ่นที่มันมีดาราเพราะว่า อยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ อยู่ว่าเยากระเซาหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลเหตุใดดาวจึงสน
นักเรียนก็สามารถที่จะฝึกร้องได้นะครับนี่คือเพลงวิหคเหินลมนะถ้าครูจำไม่ผิดเพลงนี้ประมาณ 2507 นะครับว่าคุณครูก็ยังไม่เกิดเลยสมัยนั้น นะครับ น่าจะเป็นผลงานเพลงของคุณชูศรีพุ่มชูศรีนะครับถ้าไม่มีการผิดพลาดเนาะ มันนานมากแล้วได้ล่าสุดเขามาทำดนตรีใหม่ไพเราะสนุกสนานน่ารักมากนะครับ ความหมายเขาดีนะครับ ต่อไปนะครับวันนี้เรามาดูการแบ่งประโยคเพลงนะครับ การแบ่งประโยคเพลงในแต่ละเพลงต้องมีการแบ่งประโยคนะครับ เพื่อให้เกิดจังหวะคือถ้าไม่แบ่งประโยคมันก็ จังหวะมันก็ไม่ ถึงมันจะสม่ำเสมอก็จริงอยู่แต่มันก็ดูไม่ไพเราะอย่างเช่นสมมติว่าคุณจะร้องเพลงช้างขึ้นมาเนี่ยไม่มีการแบ่งประโยคเลยนะลองดูนะครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างนั้นตัวโตไม่เบาจมูกเห็นไหมครับไม่น่าฟังเลยแต่ถ้าเขาแบ่งประโยคปั๊บเนี่ยช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างนั้นตัวโตไม่เบาเห็นไหมครับนี่มันจะเกิดความไพเราะเพราะเขามีการแบ่งประโยคเพลงนะครับ พอทำนองที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาเมื่อเรามีการแบ่งประโยคนะครับบทเพลงก็จะเกิดเป็นไงไพเราะน่าฟังนะครับ ถ้าไม่เชื่อนักเรียนก็เกิดลองเอาเพลงที่เราเคยร้องแล้วลองไม่แบ่งประโยคดูนะมันก็จะดูมันไม่น่าฟังนะครับมันอาจจะเป็นรูปแบบการร้องอีกแบบหนึ่งแต่มันไม่น่าฟังนะ เอามาดูครับเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ร้องไปนะครับคือเพลงวิหคเหินลมนะครับ เพลงวิหคเหินลมเนี่ยเห็นไหมครับอ๋อเป็นเนื้อร้องของคุณสุนท รียาณเวียงการอู้นานมากเลยเพลงนี้นะครับ เป็นผู้แต่งนะครับไม่ใช่ผู้ร้องนะครับนี่เป็นผู้แต่ง เนี่ยประโยคเพลงแรกนะ เพลงที่หนึ่งนี้นะครับบอก แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกินนี่คือหนึ่งประโยคเขายาวมากเลยนะครับคือความต่อเนื่องของทำนองยังไม่จบ เขาเรียกว่าหนึ่งประโยคประโยคที่สองเป็นไงเราหาดูสิ นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเนี่ยจบแล้วนี่คือประโยคที่สองของเพลงนี้นะครับ นี่คือเนื้อเพลงของเพลงวิหคเหินลมนะนักเรียนสามารถฝึกร้องจากวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับสนุกนะครับนักเรียนร้องได้เลยนะ ยุคสมัยนี้ก็จะมีคาราโอเกะด้วยนะแล้วก็อาจจะพิมพ์เพลงว่าวิหคเหินลมคาราโอเกะเขาจะขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนักเรียน วันนี้ ก็จะเป็นวันที่ อยากให้พวกเรานั้นมีความสุขมากๆเลยนะครับ นักเรียนครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะก็อย่าลืมว่างานทุกงานนั้นมีคุณค่าและมีความหมายเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากแม้ว่านักเรียนคนใด ยังไม่เคยส่งงานเลยนะก็อย่าลืมนะครับ ทำงานส่งคุณครูด้วยเนาะตกค้างตัวไหนนักเรียนไม่ต้องซีเรียสครับเวลาว่างๆมีอีกเยอะนะนักเรียนดูแลของ งานที่เป็นวิชาหลักก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ ต้องขอลานักเรียนไปก่อนเนาะอยากให้นักเรียนทุกคนนั้น ตั้งใจทำงานนะครับไม่อยากให้นักเรียนนั้น ทิ้งงานไว้เยอะๆเพราะว่าเป็นไงครับนักเรียน จะทำให้ พวกเรานั้น มีงานตกค้างเยอะนะ วันนี้ทั้งขึ้นต้นและจบรายการโอ้เป็นคนหน้าตาดีเหมือนเดิมนะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ คุณครูเอกวิทย์สวัสดีครับ
Premiumbeat.com.